สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้มาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตข้อมูลกันนิดนึงครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกสี่ แล้วนะครับ ก็ถ้าใครไปตรวจสอบสถานะ ก็มีปรากฏขึ้นนะครับ หลายๆสถานะเลยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตหยิบยกมานะครับ บางสถานะที่เขาเรียกว่ามีสมาชิกหลายท่านแจ้งเข้ามานะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันกันได้นะครับ ในส่วนของสถานะนะครับ ในวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายนเนี่ยนะครับ ก็มีการอัปเดตข้อมูลกันเป็นระยะระยะไป หลายท่านที่เข้ามาดำเนินการตรวจสอบนะครับ ในเรื่องของเงินเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสาม สามเก้า และก็ สี่สิบ ผ่าน ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดเลยเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ต้องทำอย่างไรนะ แล้วก็ข้อมูลทางด้านของประกันสังคมนะครับ แนะวิธีการต้องทำอย่างไรเพิ่มเติม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ แบ่งปันพวกเรานิดนึงครับ ในส่วนของเว็บไซต์ที่จะทำการตรวจสอบสิทธิ์ของประกันสังคมนะ ซึ่งสำคัญมากๆนะครับ ท่านต้องเข้าไปให้ถูกต้องนะครับ ก็คือว่าเว็บไซต์ดังกล่าวครับ เวลาเราเข้าไปก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ สิ่งที่มีอยู่หลักๆเนี่ยก็คือการตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยานะครับ มาตรา สามสิบสาม หรือนะฮะจะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ มาตรา สามสิบเก้า นะครับ รวมไปถึงมาตรา สี่สิบ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนะครับอยู่ที่มาตราไหน ถ้ายกตัวอย่างครับในส่วนของมาตรา สี่สิบ ท่านก็กดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยานะครับ ในส่วนของตัววงเล็บตรงนี้นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาปรากฏให้ท่านใส่เหมือนเดิม คือช่องแรกเนี่ยนะครับ เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักใช่ไหมครับ ช่องที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรหัสเลขให้ท่านใส่นะครับ ท่านก็ใส่ตรงนี้แล้วก็กดอะไรครับ ค้นหาก็จะมาปรากฏแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ไล่เรียงกันว่ามีการอัปเดตแบบไหนอย่างไรแล้วนะครับ ผมนะ ถ้าท่านไหนสมาชิกท่านใดนะครับ ผมเข้าไปแล้วเนี่ยเออทำการปรากฏสถานะอื่นนอกเหนือจากวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันกันได้เช่นเดียวกันนะครับ เราเริ่มจากสถานะแรกก่อนนะครับ สถานะที่ปรากฏนะครับ ในส่วนของการได้รับสิทธิ์ อันนี้ก็ชัดเจนนะนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าข้อมูลเนี่ยอัปเดตตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไร ปัจจุบันนี้วันที่ สิบสอง แล้วนะนะครับ ก็ลองดูว่าข้อมูลนี้อัปเดตตอนไหนนะครับ ถ้าข้อมูลนะครับที่เรามาแสดงนี้นะครับ ก็บอกว่าได้รับสิทธิ์ใช่ไหมครับ ขอให้นะครับท่านดำเนินการเปิดใช้พร้อมเพย์โดยผูกบัญชีธนาคารกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย สำนักงานประกันสังคมครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ข้อมูลณวันที่ แปด กันยายน สองห้าสี่ นะครับ อ่า นี่ก็เป็นสถานะที่บ่งชี้ว่าท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการต่อเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนของท่านตามที่ท่านมีธนาคารอยู่นะนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อท่านผูกเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมทำการอะไรครับ ตรวจสอบการโอนนิดนึงนะว่าบัญชีของท่านเนี่ยนะเดินอยู่ปกติใช้งานอยู่ปกติหรือไม่อย่างไร ถ้านะครับบัญชีเราเนี่ยนะครับใช้งานปกติ เวลาเราโอนพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนแล้วเนี่ยนะครับเงินก็เข้าปกติอ่านั่นแสดงว่าบัญชีเราใช้งานปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประกันสังคมแจ้งไว้ก็รอรับการโอนเงินนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางที่เคยแบ่งปัน แล้วก็แจกแจงไปแล้วนะครับว่าในเรื่องของการโอนเงินนะ ไม่ว่าจะเป็นรอบที่สอง หรือเดือนที่สอง หรือจะเป็นเดือนแรกที่สมัครใหม่นะทั้ง สิบเก้า จังหวัดก็ว่าไปเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีการจ่ายโอนเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบ กันยายน ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเราก็คิดว่านะไม่น่าจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะครับนะ เพราะว่ามีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ มีการยืดระยะเวลามาพอสมควรนะนะครับ งั้นก็ขออนุญาตนะครับนะแบ่งปันคาบประมาณแบบนี้นะครับ ยังไงใครที่ได้รับสิทธิ์ก็ดำเนินการเตรียมพร้อมให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตารางแจกแจงที่แบ่งปันไป ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม นะ ที่ท่านจะรอในเรื่องของเดือนที่สอง ความหมายคือท่านได้รับเดือนแรกไปแล้วนะครับ แล้วก็รอโอนเงินวันที่สองนะครับ หรือจะเป็นมาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ ตามลำดับก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราดูกำหนดวันเนี่ยก็ ยี่สิบ นะครับ กันยายนเป็นต้นไปก็จะมีการทยอยการโอนเงิน ถ้าตามระบบของประกันสังคมเขาก็จะเรียงเลขรหัสบัตรประชาชนนะครับในการโอนเงินเข้าให้ภาพประมาณแบบนี้นะครับนะ รวมไปถึง สิบเก้า จังหวัดด้วยนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินในส่วนของ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบ กันยายนเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพในส่วนของสถานะที่ปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ดำเนินการต่ออย่างไร เงินจะโอนเข้าวันไหนนะครับ ตามที่เราแบ่งปันไปนะครับต่อมานะครับ ในส่วนของสถานะที่ต้องบอกว่าได้รับสิทธิ์เนี่ย โอ้โห หลายท่านก็ได้รับสิทธิ์นานแล้วนะ นะครับ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ก็คือว่าเรายังไม่ได้รับเงิน ซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับ สถานะที่ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะโอนเงินวันที่เท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะมีระบุไว้นะ ท่านเข้าไปในการตรวจสอบสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ไม่ได้รับเงินนะครับ เขาก็จะแจกแจงบอกบ่งชี้นะครับ ว่าทำไมถึงไม่ได้รับเงิน ยกตัวอย่างของตัวนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ จะโอนเงินวันที่ ห้า สิงหาคม สถานะบ่งชี้ว่าโอนเงินไม่สำเร็จวงเล็บ ยังไม่ได้มีการลงทะเบียนสมัครพร้อมเพย์ โปรดติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบข้อมูลของท่าน อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่บ่งชี้ว่าอะไรครับ ท่านเนี่ยนะ เออ นะครับ ได้รับสิทธิ์แล้ว แต่ว่ากำลังจะโอนเงินแหละ แต่ปัญหาคือมันโอนเงินไม่ได้ หรือไม่ได้รับเงินนั่นแหละ เนื่องจากอะไร อ่ะ อันนี้ก็ลองดูครับ คำแนะนำเขาก็บ่งชี้อย่างนี้ ในส่วนของสถานะที่ปรากฏในระบบท่านก็ลองตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้นะครับในส่วนของการโอนเงินกลุ่มคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ยนะครับเขาก็แบ่งเป็น สอง ส่วนอย่างนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสาม เนี่ยนะถ้าใครตรวจสอบแล้วได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน เนื่องจากนะครับการบ่งชี้สถานะว่าอะไรที่ทำไมถึงท่านไม่ได้รับเงินเนี่ยท่านก็ไปแก้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เมื่อแก้แล้วมาตรา สามสิบสาม เนี่ยครับทางด้านของประกันสังคมจะมีการโอนเงินให้นะในส่วนของการเก็บตกต่างๆนะครับโอนทุกวันศุกร์นะครับ อ่า อันนี้ก็จะแยกกันในเรื่องของมาตรา สามสิบสาม ผู้ที่นะครับเขาเรียกว่ามีนายจ้าง ส่วนมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบนะครับเช่นเดียวกันกรณีที่ท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะแต่ว่าไม่ได้รับเงินเนื่องจากอะไรก็ไปดูสถานะของเขาที่เขาจะบ่งชี้ให้นะครับว่าท่านต้องไปแก้ไขอะไรนะเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ไปดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องเมื่อแก้ไขเรียบร้อยถูกต้องตามคำแนะนำที่นะครับระบบหรือสถานะแจ้งไว้เนี่ยเขาก็จะมีการโอนเงินให้นะครับทุกวันพฤหัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแบ่งปันว่ารอบเก็บตกเนี่ยนะครับมันมีการแยกอย่างไรนะครับมสามสิบสามทุกวันศุกร์นะมสามสิบเก้าและก็มสี่สิบทุกวันพฤหัสนะครับแล้วก็โอนอย่างเงี้ยไปทุกๆสัปดาห์ไปเรื่อยๆจนกว่าท่านนะครับได้รับหรือแก้ไขสำเร็จแล้วจนได้รับเงินนะครับแล้วก็วันสุดท้ายของเขาเนี่ยนะที่จะมีการรอบโอนเก็บตกไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าสี่นะครับ ในส่วนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับหมายเหตุให้เข้าใจตรงกันอย่างนี้ว่านะครับกรณีที่เราได้รับสิทธิ์แต่นะไม่สามารถที่จะโอนเงินเข้าได้เนื่องด้วยอะไรก็ว่านไปเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องไปทำการยื่นทบทวนสิทธิ์นะเพียงแค่นะครับตรวจเช็คว่าบัญชีพร้อมเพย์ของท่านเนี่ยดำเนินการเรียบร้อยหรือยังเท่านั้นเองนี่คือเป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้องดำเนินการให้ถูกต้องเพื่อจะได้รับเงินนะเอาละนี่ก็เป็นสถานะที่บ่งชี้แล้วก็แบ่งปันกันในส่วนของสถานะที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังโอนเงินไม่ได้นะครับสถานะต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของรายท่านที่สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยนะครับคำว่าสองเดือนหรือคำว่าหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับมันมันไปตัดกันอย่างไรหรือรูปแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของสิ่งที่อยากจะแบ่งปันและแจกแจงให้กับพวกเรารับทราบอย่างนี้นะครับมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าและสี่สิบต้องบอกว่านะครับเขายึดอย่างนี้นะครับซึ่งพื้นที่นะครับสิบสามจังหวัดนะครับสีแดงเข้มแรกจะได้รับสองเดือนนะอันนี้คือกลุ่มคนที่เคยได้รับอยู่แล้วนะนะครับเช่นเดียวกันครับมาตราสี่สิบนะครับที่มีอยู่ด้วยกันสิบเก้าจังหวัดใช่ไหมครับที่สมัครใหม่เขาก็แบ่งแจกแจงเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าสามจังหวัดที่นะครับสมัครใหม่เนี่ยนะฮะท่านจะได้รับสองเดือนส่วนสิบหกจังหวัดที่สมัครใหม่จะได้รับหนึ่งเดือนนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการแจกแจงแล้วก็ตอบคำถามไปในคราวเดียวกันเช่นเดียวกันว่าเฮ้ยกลุ่มจังหวัดไหนนะครับจะได้รับสองเดือนบ้างแล้วก็กลุ่มจังหวัดไหนนะครับจะได้รับหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปให้เราเข้าใจครั้งหนึ่งก็คือนะครับสิบสามจังหวัดเนี่ยในมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าและสี่สิบที่ได้รับเดือนแรกอยู่แล้วนะครับย้ำนะสิบสามจังหวัดแรกพื้นที่สีแดงเข้มท่านจะได้รับสองเดือนนะอันนี้คือกลุ่มเก่าแล้วกันเนาะที่ท่านได้รับเงินไปแล้วทีนี้กลุ่มใหม่เนี่ยนะครับจะมีแค่สิบเก้าจังหวัดก็คือสามจังหวัดกับสิบหกรวมแล้วสิบเก้าจังหวัดที่สมัครใหม่ โดยการแบ่งแยกออกเป็นอย่างนี้ครับก็คือสามจังหวัดนะก็จะได้รับสองเดือนตามลำดับที่คนกลุ่มเก่าที่เคยได้รับนะนะครับส่วนสิบหกจังหวัดจะได้รับเพียงแค่หนึ่งเดือนนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดแล้วก็เข้าใจเพิ่มขึ้นในกรณีที่สอบถามเข้ามาว่าสรุปแล้วในส่วนของสองเดือนเนี่ยกลุ่มไหนจังหวัดไหนได้อย่างไรนะครับภาพประมาณแบบนี้นะครับต่อไป ในส่วนของสถานะนี้บ้างนะครับซึ่งก็มีปรากฏเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปตรวจสอบแล้วนะสถานะในระบบประกันสังคมก็ขึ้นเป็นผู้ประกันตนแล้วเนี่ยแต่ว่าสถานะที่ปรากฏในการตรวจสอบสิทธิเยียวยาบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่เจ็ดก็แล้ววันที่แปดก็แล้วทางประกันสังคมแจ้งว่าให้ท่านเนี่ยตรวจสอบไปเรื่อยๆไปจนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนเลยนะอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะครับเนื่องจากอาจจะเป็นไปได้ครับว่าข้อมูลในระบบของท่านเนี่ยยังไม่ได้มาอัปเดตนะในเขาเรียกว่าเว็บไซต์จึงทำให้ในเรื่องของสถานะต่างๆยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์อยู่นะครับผมยังไงก็ตรวจสอบไปก่อนนะไปจนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับแล้วหลายท่านก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าถึงวันที่ยี่สิบกันยายนแล้วนะครับสถานะมันก็ยังไม่แปรเปลี่ยนยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ดีถูกไหมครับนะก็จะต้องทำอย่างไรทางด้านของประกันสังคมก็แจ้งว่าหลังจากวันที่ยี่สิบกันยายนนะ ก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยท่านไปตรวจสอบก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ดีก็ทำการอะไรครับยื่นทบทวนสิทธิ์นะซึ่งระยะเวลาในการยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ไปจนถึงนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นระบบและวิธีการทีนี้ขออนุญาตแบ่งปันอย่างนี้นะครับในมาตราสามสิบสามนะครับมาตราสามสิบเก้าหรือสี่สิบก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีแบบฟอร์มที่อยู่ในระบบซึ่งปรากฏให้ท่านแน่นอนนะครับนะซึ่งมาดูกันนิดนึงอันนี้กรณีที่เราไม่รับสิทธิ์นะก็ต้องบอกว่านะครับลองตรวจสอบไปก่อนนะแล้วถึงวันที่ยี่สิบก็ค่อยมาเช็คกันดูนะครับกรณีที่ท่านนะครับดูคุณสมบัติเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็ถูกต้องตรงตามที่ประกันสังคมแจ้งว่านะครับในเรื่องของเงื่อนไขผู้ได้รับการเยียวยาอยู่ในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดแต่ท่านเนี่ยไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเขาก็จะมีในเรื่องของอะไรครับการทบทวนสิทธิ์ให้ท่านนะครับมาตราสามสิบสามนะครับก็มีแบบฟอร์มในเรื่องของการอะไรครับการกรอกเพื่อจะขอทบทวนสิทธิ์ได้ซึ่งหน้าตาแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ยื่นคำร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนายจ้างผู้ประกันตนมาตราสามหรือผู้รับมอบอำนาจนะครับถ้าใครอยู่มาตราสามสิบสามท่านก็อย่างนี้ครับผู้ประกันตนมาตราสามก็ติ๊กตรงนี้ใส่ชื่อนามสกุลสถานประกอบการที่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับข้อที่สองเขาบอกว่ามีความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ตามโครงการเยียวยาดังนี้นะครับมันก็จะมีซอยย่อยมานะครับ สองจุดหนึ่ง ก็เป็นนายจ้างใช่ไหมนะครับถ้าใครเป็นลูกจ้างก็จะเลือก สองจุดสอง ติ๊กตรงนี้นะครับผมนะก็ว่ากันไปในเรื่องของคำอธิบายนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะนี่คือในส่วนของอะไรครับข้อที่สองส่วนข้อที่สามครับได้แนบเอกสารหลักฐานซึ่งมีอะไรบ้าง ผู้ที่จะยื่นนะครับระบบมาตราสามสิบสามในการทบทวนสิทธิ์เนี่ยก็จะมีสำเนานะครับหนังสือรับรองนิติบุคคล นะครับหลักฐานการมอบอำนาจหลักฐานอื่นๆเช่นนะครับหลักฐานที่แสดงว่าได้ประกอบกิจการในเก้าหมวดนะอันนี้ก็คือมาตราสามเนี่ยเขาจะว่าด้วยเก้าหมวดประเภทกิจการนะครับอ่านี่คือในลักษณะข้อที่สามก็จะมีรายละเอียดนะนะครับในส่วนของผู้ประกันตนก็จะมีว่าสำเนาบัตรประชาชนนะแล้วก็หลักฐานอื่นนะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของนะครับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเขียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ทำการ ยื่นนะครับหรือทำการส่งไปรษณีย์ไปเรื่อยๆเลยนะครับเขาบอกว่าจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่อันนี้คือเป็นหมายเหตุนะที่ท่านสามารถดำเนินการยื่นได้นี่คือมาตราสามสิบสามหน้าตาแบบฟอร์มการกรอกประมาณแบบนี้นะครับผมนะไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็มีสามข้อนะครับท่านสามารถดำเนินการกรอกข้อมูลเอกสารแล้วก็เตรียมในเรื่องของเอกสารนะครับที่ว่าด้วยหลักฐานเนี่ยนะครับเอาแนบไปใส่ซองจากหน้าซองถึงอะไรครับถึงในเรื่องของสาขาประกันสังคมของท่านที่อยู่จังหวัดในยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มนั้นนะอันนี้คือมาตราสามสิบสามนะครับแบบฟอร์มเอกสารประมาณนี้นะครับในส่วนของมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบเขาก็มีแบบฟอร์มเช่นเดียวกันนะครับท่านสามารถที่จะกรอกได้ก็คือข้อมูลข้อที่หนึ่งข้าพเจ้านะครับนายนางนางสาวอ่าก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลใส่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักที่อยู่ที่ติดต่อได้นะครับผมก็ใส่ข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์นะครับกรอกข้อมูลไปนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งนะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราข้อมูลข้อที่สองนะครับอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอ่าท่านก็กรอกไปอยู่ในจังหวัดไหนนะนะครับข้อที่สามครับประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าหรือมาตราสี่สิบที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับข้อที่สามนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่เราต้องอ่านทำความเข้าใจ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นความจริงทุกประการพร้อมนี้ได้แนบหลักฐานเอกสารนะครับผมนะในการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับก็จะมีอะไรบ้างสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนติ๊กหนึ่งนะครับอ่าก็เตรียมสำเนาทะเบียนบ้านอ่าก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายสำเนาใบเสร็จรับเงินนะครับอันนี้ที่เราจ่ายเงินไปนะว่าเราจ่ายที่ไหนเซเว่นไหมนะครับเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่อื่นหรือเปล่านะครับหรือถ้าใครไม่มีท่านก็เข้าไปตรวจสอบว่าท่านเป็นผู้ประกันตนแล้วหรือยังถ้าเป็นแล้วท่านก็ปริ้นสกรีนหน้านั้นทำการแนบแทนนะครับในส่วนของใบเสร็จรับเงินตรงนี้ได้ลงชื่อผู้ประกันตนให้เรียบร้อยวันที่ไหนอย่างไรอ่ะนะครับนี่ก็เป็นลักษณะวิธีการที่ควรรับทราบข้อมูลกันให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับได้เขาเรียกว่าเข้าใจแล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการดำเนินการนะเอาละก็ขออนุญาตสรุปประมาณนี้ก่อนนะส่วนใครที่เขาเรียกว่าอะไรครับมีสถานะอื่นเพิ่มเติมอยากจะแบ่งปันกับเราเนี่ยก็ยินดีนะยังไงท่านก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะครับขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายท่านที่สอบถามเข้ามานะครับผมนะก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็แบ่งปันทำคลิปให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับตอบคำถามให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับแล้วก็นะครับถ้ามี นะครับรูปแบบไหนอย่างไรก็จะมาอัปเดตกันเพิ่มเติมประมาณแบบนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ